สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านครับ ตอนนี้ก็ อากาศหนาวก็เข้ามานะครับ ดูครับนี่ครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับ ยังไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ กำลังแกล้งให้ตื่นนะครับ แต่ไม่ตื่นแน่นอนครับนี่ ไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้เรื่อง ธรรมชาตินะครับ น้องๆครับ ตอนนี้ก็ลมหนาวก็เข้ามาแล้ว บรรยากาศอบอุ่นครับ จับเล่นก็ได้ครับ แต่ไม่ลุกหรอกไม่ตื่นแน่นอน เดี๋ยวก็ขโมยแม่ไปเลี้ยง แต่ฝั่งนี้ครับ เต็มที่อย่างเดียวครับ อัดเต็มที่เดี๋ยวเย็นนี้นะจะเอาพาออกไปทั้งสี่เลยครับ วันนี้จะพาไปเล่นทั้งสี่เลยครับ จะพาไปกินหญ้าจะออกชมทุ่งทั้งสี่เลยครับ เดี๋ยวไว้ให้พันล้านนอนตื่นก่อนนะครับ ขอเบรกไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็พันล้านตื่นแล้วครับผมก็วันนี้จะออกไปเป็นครอบครัวเลยครับผม ก็จะพาน้องๆนะครับ ออกไปเดินเล่นไปกินหญ้าด้วยกันนะครับ ไปรวมบรรยากาศครับ ก็วันนี้น้องออยนะครับ ผม กลับมาจากโรงเรียนแล้วครับ ก็มาช่วยน้าครับ มาตัดหญ้ามาช่วยน้า ครับก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนบ้านใจดีครับ ช่วยดูแลช้างให้ครับวันนี้ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ทองสุกนี่เดินตามแม่อย่างเดียวเลยทองสุกนี่ มาเลยครับ มาเป็นครอบครัวครับ วันนี้มาเป็นครอบครัว เร็ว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  พันล้านแถมนะ พันล้านแถมแล้ว
โอ้ย ไปข้างหน้า โอ้ย โอ้ย
อันนี้น้องออยนะครับ น้องออยขี่แม่น้อยอยู่นะครับ เพื่อนบ้านนะครับ ขี่วานิดาอยู่ครับ ครับ เป็นภาพบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับผม ตอนนี้พาน้องๆ ออกเดินเล่นนะครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็
ประมาณ 5 โมง
5 โมงนะครับ
4 โมงกว่า เห็ด เห็ด
มาเลยครับ สร้างสีสันครับ นานๆ ทีได้มาเจอกันครับ ได้ออกเป็นครอบครัวครับ สนุกสนานกันไป มาเลยเลยเด็ก เร็วๆ เร็วลูก มาเลย มาเลย
เอา ห่วย
ย้อนแสง ย้อนแสง ทองสุก ทองสุก สุกซนครับ ทองสุกนี่สุกซนนี่ มาเลยครับ มาเลย มาเลย ทางนี้เลย มาแล้ว มาแล้ว
แล้วก็เล่นตั้นน้ำวับเรียบร้อย
เอา ก็ธรรมดาแหละเนาะ ก็ช้างน้อยก็ซุกซนธรรมดา
ให้แม่น้อยซนเอา
ไปทางไหนครับเนี่ย
นู่นครับ เอาไปตองปลา ไปปลาเขานั่นแหละครับผม เอาไปปล่อยให้เขากินหญ้าเป็นธรรมชาติของเขา อึบ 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 ทองสุก ทองสุก พันล้าน เอาเลย สุกซนครับตอนนี้ บ่ปลดชุดนักเรียนเนาะ คือบ่ปลดชุดนักเรียนก่อน เปล่าเลย เอาตามสบายครับ เด็กๆ ซุกซนนะครับ นานๆ ทีได้ออกเจอกับแม่ พาแม่มาเดินเล่นด้วยกัน ตอนนี้ซุกซนครับ พันล้านกับทองสุกเล่นใหญ่เลยครับ ไปเลยครับ เด็กๆ ตามแม่วนิดามาเลย อ้าย น่ารักครับ ภาพบรรยากาศน่ารักครับ เอาแล้ว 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 เด็กๆ เอาแล้ว ครับ ท่านผู้ชมครับ รอดูคลิปให้จบนะครับผม ถึงจังหวะที่ว่าตรงเคยเล่นดินทรายนะครับ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ สังเกตดูหางนะครับ แต่ละตัวนี่ร่าเริงกันเลยนะครับผม มาเป็นครอบครัวครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ตามมาเลย ไปแล้ว ใกล้จะถึงนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ก็มาถึงแล้วครับ ตรงนี้แหละครับ ความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม หัวหน้าแก๊งไปแล้วพันล้านเนี่ย
เออ
เอาเลยครับ พันล้านไปก่อนแล้ว
เออ
วันนี้พันล้านพาแม่ๆ มา เอาเลยครับ เล่นเลย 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 ปล่อยเล่นเลย เอาเลย
เอาเลย
เอาเลย เอาเลย เอาเลยครับ เอาเลย ตามสบายเลยครับ เอาเลย เอาเลย เล่นเลย วันนี้มาเป็นครอบครัวครับ วันนี้ ทองสุก โอ้ พันล้านเอาก่อนแล้ว เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย ปล่อยเลย ตามสบายเลย เออ นี่ครับ พันล้านนี่เอาก่อนเพื่อนเลยครับ เนี่ย เรามาคิด นี่ครับ เด็กๆ สุกซนเลยครับ เอาเลย เล่นเลย เล่นเลยลูก เล่นเลย พันล้าน เล่นเลย แม่น้อยเล่นเลย เล่นเลยลูก นอนลง แม่น้อย นอนลง เล่นเลย เอาเลยลูก เอาเลย ปล่อยเลย เออ ธรรมชาติไปเลยครับ
ลอยเล่นแล้ว นี่แหละหัวหน้าเก่ง
เวลาเหยียบเบรกซ้ำนี่ <laughs> ข้าวแกะข้าวไปตะเกียวละ เออ เออ
นั่น มีไปแล้ว
กล่องทราย
ต้องสูงไทย
เออ
เอาเลยครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ
ต้องสูง กินได้บ่เรา มีปานงาเท่ง
โอ้ย
เรียบร้อยดีปั๊บ
รู้สึกว่าแม่ๆ จากเล่นด้วยเหมือนกันนะครับ
นี่ไงหัวหน้าเก่ง
อ่ะ ลองปล่อยเบิ้ง
ฮะ
ลองปล่อยเบิ้ง
ว่าหยังไปทาง มาทางไหนวะ
พันล้านในเล่นใหญ่ครับ ตอนนี้ เอาเลย
อยู่ใต้ท้องแม่ ว่าน
สนุกสนานนะครับ เด็กๆ สนุกสนาน
หัวหน้าเก่ง บอบ
เออ เออ ลงเลยได้
เออ ลงเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเลยครับ
เออ
เวลาก้าวขาเดี๋ยวขามันสิแตกเปล่า
โอเคครับ ก็ปล่อยไปแล้วนะครับผม ก็ให้ เอ้ย เล่นไปป้องได้อีกนี่ เอาเลยแม่ คุณแม่เอาเลย หน้า เอาเลยครับ พาเด็กๆ เล่นเลยคุณแม่ เอาเลยครับ ครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักนะครับผม โอ้ย ปล่อย ครับ ต่อจากนี้ไปก็จะปล่อยให้เขาเป็นครอบ อยู่ตามธรรมชาติของเขาเองเลยนะครับ สี่ตัวเลยครับ ไม่มีโซ่ไม่มีตวนนะครับ ครอบครัวนี้ไม่มีโซ่ไม่มีตวนครับ คือปล่อยเลยครับ เอาตามสบายใจเลย ไม่ไปหรอก คุณแม่ยังอยู่อยู่ นี่ครับ ความร่าเริงครับ นานๆทีได้ออกมาเป็นครอบครัวครับ ก็สนุกสนาน เด็กๆก็สนุกสนาน คุณแม่ก็สนุกสนานครับ เป็นครอบครัวกันครับ ฮานะฮา โอ้ แม่วานิดาเอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเล่นแล้ว พันล้านนี่อ้อนแม่อย่างเดียวนะ พันล้านนี่ มาเถิด บ่กินหญ้ากันนี่เยอะ มาเร็ว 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 มาเร็ว
อ้วน มา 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 มา
กินหญ้ากัน
มา มา มา
สุขสนครับ มาเร็ว มา มานี่มา มานี่มา เร็ว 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 มา อย่าดื้อ อย่าดื้อ แม่น้อย กินหญ้ากันไปครับ ปล่อยให้กินหญ้าครับ คอย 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 เอา เอา ครับ ตอนนี้ก็ร่าเริงกันครับผม ให้เด็กๆได้เล่นนะครับผม พันล้านนี่เล่นอย่างเดียวเลย พันล้าน ถู ถู มานี่ เดี๋ยวไปกินหญ้าทางพี้มา เอาเลยครับ ธรรมชาติเลยครับ ธรรมชาติเลย ย้อนแสง ย้อนแสง ขออภัยครับ นี่ เขามาป้องเครื่องพี่ก็ได้ มีหญ้าหลายๆ นี่ ครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้ว่า พอมาเจอดินตรงนี้แล้ว ต้องความวุ่นวายเริ่มเกิดขึ้นแน่นอนครับ มาสี่ตัวครับ วันนี้ก็มีผู้ช่วยมาช่วยครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
โต๊ะเปิด
<laughs> กินเลยลูก กินเลย กินเลยครับ พากันกินเลย กินให้อิ่มก่อน เดี๋ยวจะพากลับ รู้สึกว่าแม่น้อยนะครับผม กินหญ้าแล้ว พันล้านนี่จะอ้อนนมอย่างเดียวครับ ครับผม ก็จะปล่อยให้น้องๆ กินไปเรื่อยๆ นะครับผม วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็จะให้เขากินไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ หนึ่งซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ วันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ